สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเจอกันในเรื่องของช่วงนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นักเรียนเคยเรียนมาแล้วในเรื่องของสมการใช่ไหมคะ สมการเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหม แต่ทีนี้ตอนนี้ เรากำลังมาในเรื่องของช่วง ช่วงเนี่ยค่ะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอสมการ อสมการนะคะ ซึ่งอสมการเป็นยังไง อสมการก็จะมีในเรื่องของเครื่องหมายมากกว่า อันนี้นะ เครื่องหมายมากกว่า ส่วนอันนี้ค่ะ เครื่องหมายน้อยกว่า เป็นยังไง ก็คือว่าถ้ามากกว่าใช่ไหมคะ ด้านซ้ายมือ ก็จะมากกว่าด้านขวามือ ด้านซ้ายมือก็จะมากกว่าด้านขวามือ หรือถ้าน้อยกว่าด้านซ้ายมือก็จะน้อยกว่าด้านขวามือ โอเคค่ะ ต่อมาเรามาเจอเครื่องหมาย มากกว่าหรือเท่ากับกันบ้าง อันนี้จะเป็น มากกว่าหรือเท่ากับใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น น้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ โอเคค่ะ เป็นยังไง อันนี้น้อยกว่า จะพยายามเขียนให้เท่าเดิม ปึ๊บ น้อยกว่าใช่ไหมคะ หรือเท่ากับ เนี่ย เท่ากับ เท่ากับก็ได้ อุ๊ย เมื่อกี้พูดว่าอะไร มากกว่าหรือเท่ากับ อ๋อ มากกว่าหรือเท่ากับ แต่นี้จะเป็นน้อยกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ นี่ หรือถ้าเป็นเท่ากับก็เป็นแบบนี้ จุดจุดจุด แป๊บหนึ่งนะคะ พยายามจะบอกว่าน้อยกว่าก็ได้ เท่ากับก็ได้ โอเค เช่น ถ้าครูเก๋เขียนแบบว่า อะไรดีอ่ะ 4 มากกว่าหรือเท่ากับ2ใช่ไหม ใช่ หรือครูเก๋บอกว่า 4 มากกว่าหรือเท่ากับ4ใช่ไหม ใช่ ประเด็นเป็นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของอสมการ ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด อสมการยังไม่หมดนะคะ อาจจะรวมไปถึงเครื่องหมายอะไรด้วยนะคะ ไม่เท่ากับ อสมการอาจจะรวมไปถึงเครื่องหมายไม่เท่ากับ แต่ทีนี้ เรามาดูเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่ากันก่อน แล้วเราก็เคยเรียนเรื่องเส้นจำนวนมาแล้ว เช่น ครูเก๋อยากจะบอกว่า ครูเก๋เขียนว่า x มากกว่า1 ครูเก๋เขียนนะคะว่า x มากกว่า1 ครูเก๋พาไปดูที่เส้นจำนวน ครูเก๋พาไปดูที่เส้นจำนวนปึ๊บ เส้นจำนวนมีอะไรมั่ง ก็เอา 0 1 2 3 ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรคะ ลบ1 ลบ2 ลบ3 โอเคเนาะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค อ่ะค่ะ ลองดู x มากกว่า 1 ใช่ไหมคะ นักเรียนคะ มากกว่าไปทางไหน ไปทางขวามือ โอเค ไปทางขวามือ โอเค ไปทางนี้ x มากกว่า 1 เอา 1 ไหม ไม่เอา แสดงว่าตรงนี้เป็นจุดโป่ง ย้ำนะ ตรงนี้ค่ะ เป็นจุดโป่ง จุดโป่งกำลังจะบอกว่าอะไร ไม่เอา 1 จุดโป่งคือกำลังจะบอกว่าไม่เอา 1 ต่อมาค่ะ ถ้าครูเก๋เขียนบอกว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ 1 มั่ง ซึ่งนักเรียนรู้ว่ามากกว่าไปทางไหน ไปทางขวาเหมือนเดิม ไปทางขวา x มากกว่าหรือเท่ากับ 1 เอา 1 ไหม เอา 1 ก็แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นจุดทึบ จุดทึบ อันนี้ครูเก๋เรียกว่าจุดทึบนะคะ อันนี้คือจุดทึบ จุดทึบบอกว่าอะไร จุดทึบอะเน้น เน้นเลย เน้นว่าเอา 1 เนี่ยเส้นจำนวนนะ จุดโป่งไม่เอา 1 จุดทึบเอา 1 และถ้าเกิดว่าเขียนในรูปของช่วง เรากำลังจะรู้จักช่วง เขาจะเขียนว่า ขอเขียนตรงนี้นะคะ 1 ช่วงเปิดอะ 1 infinity มันจะคล้ายๆกับอะไรนะ อย่างเงี้ยเรียกว่าวงเล็บ เนี่ยเรียกว่าวงเล็บ 1 infinity ช่วงเปิดไปเรื่อยๆ ครูเก๋เขียนตรงไหนดี แป๊บ ขอขยับเหมือนที่จะไม่พอ ก็คือว่าอันเนี้ยค่ะเรียกว่าช่วงเปิด เนี่ยแบบนี้เรียกว่าช่วงเปิด คือไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่1ถึง <laughs> ตั้งแต่1ถึง infinity พูดก็พอนะไม่ต้องเขียนหรอก ช่วงเปิด ตั้งแต่ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่1ถึง infinity โอเคนะ ทีนี้มาดูฝั่งนี้บ้าง ทางนี้ค่ะ อันนี้เราจะเรียกว่าช่วงปิด ปิด อันนี้เรียกว่าช่วงปิด ช่วงปิด มันจะลักษณะแบบนี้เราน่าจะเรียกว่าแบบก้ามปูอะค่ะ ก้ามปูหรือว่าเป็นวงเล็บแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย ก็ช่วงปิดตั้งแต่1ถึง infinity เอา1ด้วย อันนี้เอา1ด้วย โอเคนะ อันนี้คือแบบเส้นจำนวน อันนี้คือลักษณะการเขียนเป็นช่วงเรียกว่าช่วงเปิด อันนี้เรียกว่าช่วงปิด เดี๋ยวเรามาดูลักษณะการเขียนแทนเซตของจำนวนจริงกัน โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน มีการเขียนแบบช่วง มีการเขียนแบบเส้นจำนวน KruKae เอามาให้ดูละ บทนิยามอะค่ะ เมื่อเอกภพสัมพัทธ์ขอขีดบทนิยามก่อนนะตึ๊ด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 บทนิยามเมื่อเอกภพสัมพัทธ์เป็นเซตของจำนวนจริง และ a น้อยกว่า b ค่ะ และ a น้อยกว่า b ช่วงเปิด นักเรียนลองดูช่วงเปิดนะ ช่วงเปิดค่ะ ช่วงเปิดเป็นยังไง ก็คือว่าเป็นวงเล็บแบบนี้ใช่ปะหมายถึงอะไร ก็คือ x น้อยกว่า b ถูกปะแต่มากกว่า a หรือจะบอกว่า x มากกว่า a น้อยกว่า b ก็ได้ จุดเป็นอะไรคะ จุดเป็นอะไร จุดโป่ง ใช่ค่ะ จุดโป่ง KruKae เขียนจุดโป่งนะ เอาคนละสีไหม สีแดงแล้วกันโอเค KruKae เขียนเป็นจุดโป่ง เอาหนาหน่อยไหม นี่ KruKae เขียนเป็นจุดโป่ง จุดโป่งแล้วคุณไปทำทึบทำไมคะ จุดโป่ง ปากก็พูดจุดโป่ง โอเค จุดโป่งนะ ย้ำค่ะ เขียนไว้ด้วย จุดโป่ง จ้ะ แต่พอมาข้อ2 ข้อ2นะคะลูก ข้อ2 เป็นช่วงปิดใช่ไหมคะ อันนี้คือหมายถึงอะไร x โดยที่ x ทำไมคะ น้อยกว่าเท่ากับ b มากกว่าหรือเท่ากับ a โอเคค่ะ ถ้าเท่ากับเป็นจุดอะไรนะคะ จุดทึบ จุดทึบ ว่ามันจุดทึบนะ เขียนไว้ด้วย แบบนี้คือเรียกว่าอะไร จุดทึบ จ้ะ ต่อมาข้อ 3 ข้อ 3 ช่วงครึ่งเปิด ถ้าลักษณะแบบนี้คือยังไง x โดยที่ x ค่ะ ทำไมคะ ทำไมคะ ดูสัญลักษณ์ตรงนี้ ถ้าเห็นตรงนี้แปลว่าน้อยแบบเท่ากับ มีเท่ากับ อันนี้ธรรมดาเฉยๆใช่ปะ อันนี้จะแบบนี้จะเป็นจุดทึบ อันนี้จะเป็นจุดโป่ง โอเคค่ะ นั่นก็คือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ b แต่มากกว่า a โอเค อ่ะ เรามาดูกัน เป็นยังไงเอ่ย ลักษณะ โป่งที่ A ใช่ไหมคะ โป่งที่ A โป่งที่ A แต่ทึบที่ B ค่ะ โป่งที่ A แต่ทึบที่ B อ่ะ เรามาเขียนข้อ 4 ก่อน ข้อ 4 เราจะเห็นแบบเนี้ย แสดงว่าทึบที่ A โป่งที่ B ใช่ไหมคะ อ่ะ ทึบที่ A โป่งที่ B โอเคค่ะ อ่ะ แล้วเราค่อยมาเขียน คืออะไรนะ x โดยที่ข้อ 4 นะ x ทำไมเอ่ย น้อยกว่า b มากกว่าหรือเท่ากับ a ค่ะ มา ข้อ 5 ข้อ 5 ข้อ 5 เป็นลักษณะของช่วง หมายถึงยังไง a ไป infinity ใช่ไหมคะ ก็คือเขียนได้ว่า x โดยที่ทำไมเอ่ย x มากกว่า a ค่ะ ขอเขียนข้อ 5 กับข้อ 6 คู่ขนานกันไป อันนี้ก็จะหมายถึง x โดยที่ x มากกว่าหรือเท่ากับ a ค่ะ ข้อ 5 กับข้อ 6 มีความต่างกันยังไง ข้อ 5 ก็จะเป็นจุดโป่ง ข้อ 6 ก็จะเป็นจุดทึบ โอเคเนาะ ข้อ 5 ก็จะเป็นจุดโป่ง ข้อ 6 ก็จะเป็นจุดทึบ แค่นั้น โอเคนะคะ ข้อ 5 จุดโป่ง ข้อ 6 จุดทึบ อ้าว โอเคค่ะ ต่อไปดูข้อ 7 กับข้อ 8 ข้อ 7 กับข้อ 8 เข้ามาด้วยกัน ข้อ 7 กับข้อ 8 ค่ะ เขียนได้ว่ายังไงนะ x จริงๆครูเก๋ไม่ได้เขียนแค่ว่าจริงๆมันอาจจะต้องเขียนว่า x เป็นสมาชิกของ R แต่เรารู้แหละ เนาะ อันนี้ทำไมทางซ้าย ก็แปลว่าทำไมคะ x น้อยกว่า a ส่วนอันนี้นะคะ x โดยที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ a เช่นเดียวกัน อ้าวครูเก๋เขียนตรงนี้ผิดนิดนึง มันต้องเป็น a นะจ้า ไม่เป็นไรเนาะ ให้อภัย จ้า จุดอะไรนะคะ ข้อ 7 จะเป็นจุดอะไรนะคะ จุดโป่ง ส่วนข้อ 8 จะเป็นจุดทึบ โอเคค่ะ จ้ะ สุดท้ายค่ะ ช่วงลบ infinity ถึง infinity หมายความว่ายังไง ก็คือ เขียนให้เลย เซตของจำนวนจริง เซตของจำนวนจริงค่ะ ก็แบบนี้แหละ เขียนได้แบบนี้แหละ เนี่ย เป็นจำนวนจริงก็ทุกตัวไม่สามารถระบุได้ว่าใคร เพราะมันอยู่ในเส้นจำนวนนี้ก็เป็นจำนวนจริงหมดเลย มาจากทางไหนอ่ะ ทางนี้ก็จะเป็น infinity ถึงลบ infinity โอเคค่ะ ทีนี้เราลองมาดูแบบฝึกหัดกัน ตัวอย่างที่ 40 เนี่ยนักเรียนสามารถทบทวนได้นะคะ สแกน QR code ทบทวนได้เลย มาตัวอย่างที่ 29 ตัวอย่างที่ 29 บอกว่า จงเขียนเซตแต่ละข้อในรูปช่วง ในรูปช่วงใช่ไหม เราให้เส้นจำนวนมาอีก มา ข้อ 1 ช่วงเปิดใช่ปะ สีฟ้าได้ไหมอะ สีฟ้าในรูปช่วงนะคะ ก็เปิด -2 5 เอาเขียนช่วงก่อนได้ปะ อันนี้ช่วงครึ่งเปิด เนี่ยช่วงครึ่งเปิด ช่วงนะ ช่วงนะ ข้อ 3 ช่วงปิด นี่เขียน ปิด ข้อ 4 ค่ะ ก็เป็นช่วงธรรมดา ตรงนี้ก็จะเห็นว่าลบ infinity 5 ถูกปะ ทางซ้าย อันนี้ค่ะ นี่ มากกว่าหรือเท่ากับนี่ก็คือปิด 0 infinity เลย ต่อมาค่ะ ข้อสุดท้าย -7 infinity เขียนในรูปช่วงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเส้นจำนวนบ้าง เส้นจำนวนค่ะ มีอะไรมั่ง อันนี้จะเป็น-2 5 โป่งทั้งคู่ สบายใจได้ ข้อ 2 ค่ะ -5 -5 9 ทึบที่ -5 โป่งที่ 9 โอเคค่ะ ข้อ 3 ข้อ 3 ช่วงปิด ปิดแบบนี้ทำไม ทึบทั้งคู่ อ๋อ เดี๋ยวเขียนเส้นจำนวนก็ได้ มา ทึบทั้งคู่ ทึบทั้งคู่ ทึบที่เลขอะไรนะคะ 1 8 อ้าว 5 ขอเขียนตรงนี้แล้วกัน จุดโป่ง แล้วทำไมคะ เพราะว่ามันทำไม x น้อยกว่า 5 ก็ไปทางซ้าย น้อยกว่า x น้อยกว่า 5 ไปทางซ้าย โอเคค่ะ ข้อ 5 ข้อ 5 x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 โอเค จุดทึบแน่ๆ อันนี้ 0 ใช่ไหม ไปทางขวา x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 สุดท้ายข้อ 7 ค่ะ x มากกว่า 7 จุดโป่ง อ๋อ -7 -7 โอเค รู้จักกับช่วงนะคะ การเขียนอะไรนะคะ การเขียนเซตแทนจำนวนจริง การเขียนช่วงอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเจอตัวอย่างถัดไปในคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ